259,000 บาทกับรถ Altis ปี 2014 เข้ามาแล้วนะคะ เป็นรถบ้านนะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพกริบมาก ใครที่มองหาสเปคนี้อยู่นะคะ ราคาเบาๆนะคะ ไม่เกิน 300,000 บาทไว้ใช้งานนะคุณพี่ ห้ามพลาดเลยคันนี้นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ สภาพเกรด A แน่นอนนะคะ รถคาเพิ่งมาแลกรถใหม่ไปนะคะวันนี้จัดมาให้ชมเลยก่อนใครนะคะ รถยังไม่ได้เก็บงานด้วยนะพี่ๆนะ กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมฟังก์ชันมีมาให้ครบแล้วสำหรับรุ่นนี้นะคะ ภายในเดิมโรงงานเลยนะคะ เบาะหนังไม่มีช้ำนะคะ สภาพรายละเอียดตัวรถเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ รับประกันมาให้แล้วรายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงเพิ่มเติม ฝากพี่ๆกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะ ไม่งั้นพลาดแน่นอนนะคะ สนใจรีบติดต่อมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาจะเจอกับนุชอีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพ วันนี้นะคะนุชพาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ คันนี้ต้องบอกเลยใครที่มองหารถราคา 259,000 บาทไว้ใช้งานอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลย กับคันนี้นะคะ Toyota Altis 1.6G ปี 2014 259,000 บาทเท่านั้นเลย เป็นรถบ้านนะคะ บอกได้เลยว่าสภาพเดิมโรงงานรอบคัน รับประกันมาให้แล้ว ไม่มีปลอดพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไม้มาแน่นอนนะคะ ไมล์ใช้งาน 170,000 โลนะคะ ราคา 259 ผ่อนอยู่ประมาณ 5,200 บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลยนะคะสำหรับใครที่มองหา Altis หรือว่ามองหาใช้งานนะคะ รถใช้งานถึกทนนะคะ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลย รถเพิ่งรับเข้าร้านมานะคะ ยังไม่ได้เก็บงานหรือว่าปรับสภาพแต่อย่างใด เดี๋ยววันนี้จะพาชมนะคะ ว่าสภาพแรกเข้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ตรงนี้ขอบอกก่อนเลยว่าใครที่มองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยจ้ะพี่ๆจ๋าเข้ามาให้แล้ว 1 คันขอสิทธิ์คนที่จองก่อนเท่านั้น 259,000 บาทราคานี้ไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยๆนะคะ แล้วก็สเปคนี้หายากแล้วนะคะ สนใจรายละเอียดยังไงรีบติดต่อมาได้เลยค่ะ มารับชมในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะคะสำหรับตัวนี้จะได้เป็นโฉมก่อนเปลี่ยน minor change นะเป็นกระจังหน้านะคะสีโครเมียม3ชั้นลงมาแบบนี้สภาพสวยเลย ไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector โคมไฟนะคะ เดี๋ยวเราขัดให้เล็กน้อยนะถือว่าไม่ได้ขึ้นเหลืองมากนะคะ คุณพี่จ๋าไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวด้วยนะคะ สภาพโคมไฟคืออยู่สวยเดิมกันชนอยู่สภาพเดิมๆโรงงานแบบนี้นะคะสีสันสันเหลี่ยมของตัวรถเห็นได้ชัดเลยอยู่สภาพสวยนะคะโป่งซุ้มล้อก็เช่นเดียวกันค่ะพี่พี่จ๋าอยู่สภาพเดิมโรงงานแม็กเดิมโรงงานด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ ดอกยางนะคะได้ยางนะคะปี 2020 นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนให้เนาะสำหรับตัวดอกยางนะคะ แล้วก็กระจกมองข้าง สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เป็นระบบพับไฟฟ้านะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วกระจกด้านหน้าตัวรถนะคะ ได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าเลยนะคะ กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมค่ะพี่พี่จ๋าคันนี้นะคะ ตัวประตูรอบคันได้ประตูเดิมไม่มีการ มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ ตัวกระจกหรือว่าตัวประตูไม่มีการเปลี่ยนมา เดิมโรงงานรอบคันโครงสร้างหลักเราการันตีมาให้แล้วสภาพเกรด A แน่นอนนะคะ ภายในนะคะต้องบอกเลยว่าเจ้าของเดิม มีการดูแลรักษามาค่อนข้างดีเลยนะคะพี่ๆจ๋านะคะ เพราะว่าภายในสภาพกริปเดิมเลยนะคะ สวยเดิมแบบนี้นะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีเบจไม่มีช้ำเลยค่ะคุณพี่จ๋าเบาะหนังสภาพสวยเดิมนะ เกียร์ออโต้นะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวลูกเล่นเครื่องเสียงก็คลาสสิกเดิมโรงงานระบบแอร์ปรับมือพวงมาลัย multifunction คอนโซลหน้าอยู่สภาพสวยเลย ซอกประตูคันนี้นะคะ อยู่สภาพเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ไม่มีช้ำด้วยนะคะซอกประตูเดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตไม่มีริ้วรอยการขยับเขยื้อนเลยนะคะ แผงประตูด้านข้างก็เช่นเดียวกัน นี่เลยนะคะพี่ๆจ๋านะหัวน็อตรอยเมคอาร์คอยู่สภาพเดิมสมบูรณ์แบบนี้นะคะเสาบีนะคะ ตัวน็อตไม่มีริ้วรอยการขยับเขยื้อนเลยน็อตเดิมโรงงาน วันเดือนปีผลิตเช็คได้เลยนะคะ กับแผ่นเพจสีดำ นะคะ ยังมีให้เห็นแบบนี้นะคะ ตรงกับสำเนารถเลขตัวเครื่องตัวถังนะคะ บอกเลยว่าตรงแน่นอนนะคะ สามารถโอนเป็นชื่อลูกค้าได้เลยนะสำหรับคนที่จะซื้อสดนะคะ จบที่ราคานี้ไม่มีแวต 7%นะคะ สนใจรีบติดต่อมาด่วนเลย 259,000 บาทเท่านั้นจ้ะพี่ๆจ๋าภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆสะอาดสะอ้านเดิมโรงงานนะคะ ตัวเบาะไม่มีช้ำเลยเป็นเบาะสีเบจสภาพสวยเดิมแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ซอกประตู หัวน็อตรอยเมคอาร์คนะคะ อยู่สภาพเดิมๆโรงงานนะคะ สวยครบจบเลย แล้วก็แผงประตูด้านข้างค่ะ อยู่สภาพสวยกระจกรอบคันได้เป็น part เดิม นี่นะคะน็อตอยู่แต่ละจุดนะ อยู่สภาพสวยเลยนะคะได้ดิสเบรกมาแล้ว4ล้อนะคะสำหรับตัวนี้นะคะสีสันนะคะของตัวรถเห็นได้ชัดเลยนะคะสันเหลี่ยมรอบคันนะคะ สภาพสวยไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมา เราทำการเช็คมาให้แล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าสเปคนี้นะคะไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยๆนะคะ วันนี้ได้เป็นรถนะคะรถบ้านนะคะ ลูกค้านำมาแลกรถใหม่นะคะ ต้องบอกเลยว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษามาค่อนข้างดีนะคะ รถสภาพกริบมาก ไฟท้ายอยู่สภาพสวยเลยนะคะ ไม่มีการโดนเปลี่ยนมาหรือว่าแตกร้าวนะคะ ตาสัญลักษณ์โลโก้นะคะ Toyota Altis 1.6G อยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานให้เห็นแบบนี้ด้วยนะใครที่ตามหาอยู่นะคะ กับรถใช้งานนะคะ ที่ค่า maintenance น้อยแล้วก็ใช้ถึกทนนะคะ ต้องแนะนำเลยนะคะ ไมล์170,000ใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะคุณพี่จ๋าคันนี้นะ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ กับไมล์170,000คันนี้นะคะ ปี 2014 ถือว่าเฉลี่ยแล้วไม่ได้เยอะเลยนะคะ ถือว่าเฉลี่ยแล้วไม่ได้เยอะนะคะ เปิดในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนิดนึงนะคะ คุณพี่จ๋ากว้างๆแบบนี้เก็บกระเป๋าเดินทางได้จุกๆ ไม่มีการโดนชนท้ายมาเมคอาร์คอยู่สภาพเดิมหัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะน็อตเดิมโรงงานเลยไม่มีริ้วรอยการขยับเขยื้อนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียด อ่ะให้ชมนิดนึงนะคะยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือ มีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยด้านล่างไม่มีริ้วรอยน้ำท่วมหรือว่าขึ้นสนิมค่ะอยู่สภาพสวยเลยนะคะนี่ครบจบเลยในคันเดียวนะคะ ผ่อนแค่ 5,200 บาทเท่านั้นจ้าพี่ๆจ้าราคาเต็มอยู่ที่ 259,000 บาทเท่านั้นเลย ซื้อสดไม่มีบวกแวต 7%นะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนขอ 10 คนที่จองก่อนเท่านั้น สนใจรีบติดต่อมาได้เลยค่ะคุณพี่จ๋าตามเบอร์โทรด้านล่าง ไม่งั้นนะคะ ไม่ทันแน่นอนนะคันนี้เพราะว่ามีเซลล์ท่านอื่นนะคะลงรีวิวไปหลายคนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครรีบนะด่วนเลยนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการเก็บงานให้เพิ่มเติมนะคะ พี่ๆจ๋าซอกประตูนะรอยเมคอัพหัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิม สวยๆเดิมๆแผงประตูนะคะ อยู่สภาพครบถ้วนแบบนี้เลย กระจกรอบคันนะได้เป็น part เดิมด้วยสำหรับฟังก์ชันคันนี้ก็มีจัดมาให้เต็มแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างให้ครบก่อนเสาบีนะคะน็อตเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะเลยสติกเกอร์ต่างๆ มีติดตั้งมาให้ครบแล้วแบบนี้เลย ภายในนะคะสะอาดสะอ้านสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆ มารับชมในส่วนของรายละเอียดด้านในนิดนึงเนาะ อ่ะคันนี้นะคะสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะ เรือนไมล์สีฟ้าไมล์ใช้งาน 170,000 กิโลนะคะ บอกเลยว่าไมล์แท้โรงงานแน่นอนนะคะพวงมาลัย multifunction อยู่สภาพสวยไม่มีช้ำนะคะ พวกลูกเล่นเครื่องเสียงก็เป็นคลาสสิกเดิมจากโรงงานเลย ระบบแอร์ปรับมือเกียร์ออโต้อยู่สภาพเดิม หัวเกียร์ไม่มีช้ำนะคะพี่ๆจ๋าคอนโซลด้านหน้าก็อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เช่นเดียวกัน ไฟหน้ารถเปิดปิดใช้งานได้ปกติไม่มีริ้วรอยอักขระเจิมด้วยนะคะ สภาพตัว หลังคานะคะ อยู่สภาพสวยเดิมแบบนี้นะคะ ใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยจ้าพี่ๆจ๋า 259,000 บาทเท่านั้นนะคะ นี่คือสภาพแรกเข้านะ ยังไม่ได้เก็บงานเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าก่อนปล่อยรถเนี่ยพี่ๆจ๋าเราจะมีการเก็บงานเปลี่ยนยางให้นะคะสำหรับตัวนี้เช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วเรียบร้อยป้ายภาษีพรบเราดูแลให้วันปล่อยรถด้วยนะสนใจติดต่อมาได้เลยซื้อสดไม่มีแวตนะคะ 259,000 บาทรับเงิน รับไปเลยค่ะคุณพี่พร้อมโอนเลยนะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อมาได้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงบ้างไปชมกันได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง Duo VTI เดิมแท้4สูบเดิมโรงงาน ฝาครอบเครื่องอยู่สภาพสวยแบบนี้เลยนะคะคานหน้าเดิมโรงงานไม่มีการโดนชนนะคะน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมแน่นอนค่ะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวให้ดูนะคะ ในส่วนของรายละเอียดคานหน้านะนี่นะคะ ไม่มีรอยบุบนะคะ อยู่สภาพสวยเดิมครบจบเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดรอย QC เดิมโรงงานนะคะ ยังมีให้เห็นเป็นบางส่วนแบบนี้ หัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ เห็นได้ชัดเลยไม่มีริ้วรอยการขยับเขยื้อนหรือว่าแกะไขงัดแงะเลย ฝากระโปรงเดิมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดสติกเกอร์ต่างๆ ก็ติดตั้งมาให้ยังอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลย สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋า 4447982 นะคะ กับ Altis 1.6G ปี 2014 ราคา 259,000 บาท ไมล์ใช้งาน 170,000 โลเท่านั้น อย่ารอช้าเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าสเปคนี้ค่อนข้างหายากแล้ว ใครที่มองหาอยู่ราคาดีๆ ได้รถสวยๆ ไปใช้งาน ไม่ควรพลาดรีบติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของหนูนิดนึงนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถ Altis มือ2นะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนหรือว่าจบคลิปก่อนเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ